สวัสดีทุกคนด้วยผมวันนี้เกม Roblox เช่นเดิมนะผม ก็ห่างหายกันไปยาวนะผมว่าช่วงนี้ผมยุ่งๆนิดหน่อยผมก็เลยไม่ได้ทำคลิปแต่วันนี้ผมก็ทำนะผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะผม map นี้เป็น map ที่ชื่อว่า Tsunami game นะผมก็คือมีคนขอมาผมก็เลยทำตามนะผมโอเคมา โอ้เสียงสึนามิเริ่มมาแล้วล่ะ โอ้ โอ้สึนามิโอ้ยโอ้ย เมื่อกี้มันพัดเข้ามาเขาให้ทำไงครับผมแบบนี้ผมไม่เคยเล่นกัน ตรงนี้มันมีเหมือนเป็นอะไรสักอย่างครับผมเหมือนเป็นร่มชูชีพ เอ้ยไม่ใช่ดิห่วงยางเออเป็นห่วงยางแล้วก็มัน spawn ได้ไหมไอ้สีฟ้านี่คืออะไรช่างมัน เห็นเพื่อนมีห่วงยางแล้วมันคืออะไรนะครับผมงงไปหมดแล้ว แต่ อู้น้ำน้ำน้ำเริ่มแรงขึ้น สึนามิมาแล้ว นั่นไงสึนามิเอ้ยใช่ไหมใช่ใช่ใช่โอ้ยโอ้ย โอ้โหผมตายจนได้ ว่าเล่นยังไงนี่เกมนี้ ต้องหลบที่สูงเหรอ หรืออะไร ช่างมัน แล้วเราจะหลบตรงไหนดี เฮ้ยเดี๋ยวนะ เราต้องสร้างคอนเราต้องสร้างเป็นของตัวเองเหรอหรืออะไร สึนามิผมก็คือมันน้ำระดับน้ำทะเลมันจะลดลงผิดปกติผมถ้าเกิดมันจะเกิดสึนามิอันนี้เป็นแบบที่เตือนภัยแบบ basic เลยผมว่ามันจะเตือนภัยเรายังไงเฮ้ยได้ห้า point อะไรสักอย่าง ตรงนี้มีอะไรบ้าง ทำไมผมเดินกระตุกกระตุกแบบนี้เนี่ย ช่างมัน อืมคืออะไรก็ไม่รู้ผมไม่ค่อยแน่ใจไม่รู้มีร้านค้าให้ซื้อหรือเปล่าเนี่ยเห็นเพื่อนมีเรืออะไรแบบนี้ผม ต้องลองกลับไปกลับเข้าฝั่งก่อน สึนามิมันก็จะมา ไม่ใช่แล้ว เออเออเออสึนามิมาแล้วเออผมต้องตายแน่เลย โอ้โห ไม่รอดแล้ว โอ้ โอ้ยแรงมากเลยโอ้โห สึนามิแรงมากเลยครับท่านผู้ชม safe zone โอ๊ยแล้วเพื่อนมาต่อยทำไมเนี่ยเพื่อนนี่อยากมีเรื่องเหรอ นี่นี่โอ้ยอย่าอย่าเพื่อนอย่าอย่าเราไม่อยากมีเรื่องเพื่อนอย่า ไหนผมลองมาดูร้านค้าหน่อยผมว่ามันมีอะไรบ้าง กดซื้อตรงไหนในร้านค้าตรงนี้เหรอร้านเกียร์โช สึนามิจะมาแล้ว เฮ้ยสึนามินั่นไงมาแล้ว เอ้ยแต่ผมเอ้ยแต่ผมรอดนะถ้าอยู่ตรงนี้แต่ถ้าอยู่ตรงฝั่งไม่น่าจะรอด ต่อย เพื่อนนี่ก็ต่อยจังอืมอืม นี่อะไร นั่นไงน้ำระดับน้ำลดแล้วสึนามิกำลังจะมา ว้าวโอ้ โหเริ่มลดเยอะมาก แล้วผมจะซื้อตรงไหนร้านค้าผมอยากได้ร้านค้า เอาร้านค้ามาให้ผมหน่อยผมอยากซื้ ของ ร้านค้าผมจะซื้อตรงไหนเฮ้ย นั่นเรือนี่เรืออย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเรือ เรือไปแล้ว ตอนนี้ยังไม่มีสึนามิผมยังไม่มีเตือนภัยมันต้องมีเสียงเตือนภัยก่อนนะผมมันถึงจะมีสึนามิมาได้นะ แต่ตอนนี้ผมยังหาเรือไม่ได้สักลำหนึ่งเลยผมอยากได้เรือสักลำหนึ่ง มีให้ผมบ้างสักแค่อันเดียวก็พอ นั่นเรือก็เพื่อนขี่อยู่เออ นั่นไง ตายแน่เลย โอ้ยสูงมากเลยครับโอ้ย ทำผมเกือบตาย แต่ก็เลือดลดอยู่ ผมอยากได้เรือสักลำนึงได้ไหมใครมีเรือผมบ้าง นั่นไงเรือเดี๋ยวเอาขโมยเพื่อนดีกว่าเพื่อนเพื่อนนายจอดก่อนเพื่อน เฮ้ยสึนามิมาอีกแล้ว เพื่อนเราขอขี่ด้วยคนดิ เราจะตายไปด้วยกันนะเพื่อน แอะ แอะตาย โดนสึนามิ อะไรก็ไม่รู้อ่ะผมจะ spawn เรือได้ไหมตรงนี้เหรอทำไมมันต่างสีกัน ผมจะ spawn เรือนี้ spawn เรือได้ไหม ไม่ได้ ก็สำหรับใครที่ยังไม่กดไลค์ก็กดให้ผมหน่อยผมเอ้ยหรือเพื่อนซื้อจากตรงนี้เหรอ อ๋อมันเป็นกระดานพายแปดสิบ point ซื้อได้ไหม ต้องใช้หกสิบ point ต้องไล่เก็บ point เหรอ เฮ้ยต้องไล่เก็บ point ด้วย มีอะไรซื้ออีก นี่อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวผมค่อยมาซื้อเอ้ยนี่ไงเรือสองลำโอเคเดี๋ยวผมจะ เก็บเรือ นี่อุ้ยโอ้โหมาถึงนี่เลยอะท่านผู้ชมมาเดี๋ยวผมขอไล่เก็บให้ถึงแปดสิบ point ผมเดี๋ยวผมจะไม่ตัดคลิปนะผมผมจะอัดยาวๆแบบนี้เลยผมโอเคไป อืมเดี๋ยวผมไปเก็บ point ก่อนอ๋อถึงว่าแล้วทำไมเกมนี้มันมีให้ทำอะไรผมก็ไม่รู้อะผมผมก็เริ่มหาเออสึนามิมาอีกแล้วเฮ้ยทำไมน้ำมันแกว่ง ผมขอเก็บ point อันนึงสึนามิอย่าพึ่ง เอ้ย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 เกือบตายโอ้โหเกือบตายเลย ผมแค่จะไปเก็บ point ผมไม่ได้ทำอะไร เฮ้ยเราเป็นสึนามิมาอีกแล้วอ่ะท่านผู้ชม ผมขอเก็บ point อันนี้ก่อนขออีกอันโอเค นั่นไงมันมาแล้วอ่ะ โอ้โหเกือบตาย สึนามิจะมาไหมเนี่ย โอเคไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เหมือนต้องให้หลบสึนามิเนี่ยมันมาแล้ว ต้องไล่เก็บเนี่ยเฮ้ย สึนามิอย่าขอร้องอย่าอย่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหกระเด็นมาไกลเลย เฮ้ยทำไมมาอีกแล้วอ่ะ เอ้ยเป็นเป็นคลื่นเล็กโอ้ย คลื่นใหญ่มาอีกโอ้ยโอ้ยโอ้ย คลื่นโอ้ย โอ้ย ผมจะไปเก็บ point ได้ไหมครับอย่าเพิ่งมากวนผมนะครับผมขอร้อง มันมาอีกแล้ว ถ้าหลบตรงนี้ได้ไหมหลบที่สูงอะ หลบได้ไหม เฮ้ยเหมือนจะหลบได้แฮะ เอ้ยหลบได้ท่านผู้ชม มี point ให้ผมเก็บไหม ผมขอ point หนึ่ง โอเค ขอไปหลบตรงนู้นก่อน มี point เก็บไหม ไม่มี เออไปกันยาวๆผมเฮ้ยแต่มันจะมาไหมระแวงเหมือนกันนะ สามมาไกล ขอเก็บอันหนึ่งโอเคได้เก็บ point เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ระแวงไปเองครับผมทางนี้เฮ้ยมาแล้ว น้ำทะเลลดแล้วจะทันไหมเนี่ย อย่าเพิ่งครับโอ้โหขึ้นใหญ่มากลูกโอ้ยตาย ขึ้นนี้ลูกใหญ่มากเลยครับผมสึนามิ เออแต่ก็ทำดีโอ้โหผมโอ้โห อะไรเดี๋ยวผมเดินมาได้แค่แป๊บเดียวเอง มันมาอีกแล้ว อันนี้เป็นลูกเล็กใช่ไหม เอออันนี้เป็นลูกเล็ก พอกระโดดได้อยู่โอ๊ยกระโดดก็เลือดลดอยู่ดี อ๋อมันจะค่อยๆไล่ไปเรื่อยหรือเปล่าครับก็คือลูกเล็กไปลูกใหญ่อะไรแบบนี้ ตอนนี้พ่อผมผมได้เงินสามสิบเก้าบาทแล้วผมเหลืออีกไม่กี่บาทก็จะได้เออแต่ก็อีกยาวเลยผม เดี๋ยวผมจะถ้ามีนอกเวลาเดี๋ยวผมจะค่อยไปไล่เก็บนอกเวลาผมแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาซื้อเรือแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปผจญภัยกันต่อผมโอเคไหม ไปกันเลย โอเคไปไปไปค่อยๆค่อยๆวิ่งไป เดี๋ยวเราค่อยขึ้นก้อนหินนี้ก็ได้ถ้ามันมา ถ้าน้ำลดเราต้องรีบขึ้นเลยผมเออมันมาแล้ว ผมต้องรีบขึ้น เออทันไหมเนี่ยโอ๊ยทันแล้ว เฮ้ยไม่ทันซะแล้วโอ๊ยเออมันคลื่นมันตรงนี้เลยเหรอ มีอะไรซื้อบ้าง ตอนนี้มีสี่สิบสองบาทไม่เพียงพอแต่ว่าผมอยากซื้ออะไรที่มันได้อะไรก็ได้สักอย่างหนึ่ง ปล่อยเลย กด ฮะถ้ากดตรงนี้ปุ่มนี้มันจะเรียกสึนามิมาเหรอ ผมไม่มั่นใจ ผมว่าใช่ อ๋อมันต้องรอโอ๊ยมันลอยมาถึงฝั่งเลยเหรอ มีอะไรให้ซื้อบ้างนี่ ผมอยากได้เรือเรือนี้เรือนี้กี่บาท ซื้อได้ไหม ไม่ได้โอ๊ย โอ๊ยตาย ผมตายจนได้ ใช่ ต่อยคนเนาะ ต่อยคนเนาะ ต่อยเหรอ ต่อยเหรอ ต่อย โอ้ย เจ็บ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  อย่ารังแกผม ผมนอนอยู่กับพื้นตรงนี้เจ็บแอะ โอเค ไปกดดิ กดไม่ได้ กดเลย นั่นไง โอ้อุ้ยด้านนี้ใหญ่จริง โอ้โห ตาย ไม่ตาย ไม่ตาย เอ้ย ตรงนี้มีเรือ ไหนลองนั่งไปกับเพื่อนสิ นี่นี่การนั่งเรือครั้งแรกผม วู้ นั่งเรือครั้งแรกอะไรกันเนี่ย แค่นั่งเรือเองนะ ไม่ได้ทำอะไร โอ้โห แต่มันก็สนุกดีผมพายเรือเออ นายพายเรือไปเรื่อยนะเพื่อน เดี๋ยวเราจะ อยากไปหาสึนามิ แต่เราก็ไม่ใช่อยากตายนะเพื่อน อืม มีอะไรให้นี้บ้างเนี่ย เอ้ย ตรงนี้เหมือนมีที่หลบภัยอะไรสักอย่างครับผม เออ เสียงอะไรนี่ ผมขอเก็บนี่ก่อน อึ๊บ โอเค ขึ้น เอ้ย สึนามิเหรอ นั่นอะไร นั่นตัวอะไรอ่ะ ผมงง ช่างมัน เอ้ย ครั้งนี้สึนามิไม่มาแฮะ เออ แต่ก็ดีครับผมจะได้ฟาร์มฟาร์มไปครับผม ไปเรื่อยผม ไปเรื่อยยาวๆไป โอเคครับผม งั้นผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ผม โอเคครับผม เป็นไงบ้างผมสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ map ไว้ข้างล่างผม แล้วก็เดี๋ยวเจอ โอ้โห สึนามิมาแล้ว เดี๋ยวเขาเจอใหม่ที่หน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม แล้วผมก็จะเตรียมตัวตาย อ้าว อะไรอย่างนี้ไม่ตาย